ผอ.กลุ่มมีสีแดงมาเลยเหมือนกับเป็นแฟ้มบันทึกเสนอนะครับผอ.กลุ่มก็คลิกรับแฟ้ม นะครับ ดำเนินการต่อ นี่คือข้อความบันทึกข้อความ ลงวันที่ 23 นะครับ ส่งมา หัวข้อต่อไปนี้ผู้นี่กับอ่านนะครับ ครับสิ่งที่ผอ.กลุ่มต้องตรวจคือหนังสือนำนะครับ อันนี้ต้องเข้มหน่อยผอ.กลุ่มเปิดได้เลยครับเปิดตรวจเลย แต่ไม่สามารถแก้ไขได้ นะครับเปิด ถ้ามีผิดพลาดประการใดหรือต้องการแก้คำไหนเป็นคำไหน ข้อความไหนข้อความไหนผอ.กลุ่มก็คลิกส่งกลับไปแก้ไข เลือกเจ้าของเรื่องแล้วบอกว่าให้แก้คำไหนเป็นคำไหน ในหนังสือนำนะครับบอกให้แก้คำไหนคำไหนนี่กรณีที่แก้ไขครับ หรือถ้าเรื่องนี้โอเคผ่านผอ.กลุ่มตรวจแล้วผ่านนะครับผอ.กลุ่มก็เสนอไปที่รองครับ คลิกรอง ตรงนี้ต้องใช้ อันใดอันหนึ่งนะครับต้องใช้อันใดอันหนึ่งนะครับ กรณีวันนี้ผอรองไม่อยู่ล่ะ ถ้ารองไม่อยู่ก็เสนอไปศึกษาเลยครับ กรณีรองไม่อยู่เสนอไปศึกษาเลยแต่ถ้ารองอยู่เสนอไปที่รองนะเพราะรองสามารถตรวจสอบได้ว่าหนังสือนี้ วันที่รองอยู่ ปรากฏว่าหนังสือนี้ผอกลุ่มผ่านรองไหม ลองตรวจสอบได้เนาะ นะครับเพราะนั้น ถ้ารองอยู่ก็เสนอรองเลยครับ รองเลยนะครับมันจะมีคำว่านำส่งผอกลุ่มด้วยอันนี้ผมใช้ในกรณี พิเศษ เดี๋ยวจะบอกว่า ทำไมต้องใช้นำส่งผอกลุ่มด้วยมีบางเรื่องนะครับแต่แล้วก็เสนอไปที่รองครับตามลำดับเลยครับ ส่งให้รองแล้วก็เลือกรองนะครับตัดสินใจแน่ๆว่า วันนี้ ศึกษาอยู่นะเพราะนั้น รองก็อยู่ต้องส่งผ่านรอง ครับแล้วให้ความเห็นครับ เห็นควรอะไรก็ว่าไปสมมตินะสมมติให้ความเห็นตามที่เคยให้ความเห็นนะครับบันทึกไป ตามที่เคยให้ความเห็นในเอกสารที่เป็นกระดาษนะครับ เหมือนกันตอนนี้เรื่องไปอยู่ที่ใครนะครับไปอยู่ที่ผอ.กลุ่มก็สามารถตามเรื่องได้นะครับว่าเรื่องของลูกน้องตัวเองตอนนี้เรื่องนี้ไปอยู่ที่ใคร เดี๋ยวแฟ้มบันทึกของกลุ่มตอนนี้อยู่ที่รองนะครับเรื่องนี้เรื่องสำรวจข้อมูลครูตอนนี้อยู่ที่รอง นะครับ